ครับนี่เลยครับบลูทูธ 5.0 นะฮะ Modify นะฮะ เป็น power bank ในตัวสามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือแล้วก็ชาร์จแบตอื่นๆได้นะฮะ ใช้งานแบบไร้สัญญาณรบกวนนะฮะ ถ้าเกิดมีไร้สัญญาณรบกวนนี่ก็เสียงระบบจะมีแต่เสียงเพลงเข้าไปนะฮะ จะเสียงเงียบดูดีมากนะฮะ มาพร้อมกับเสาสัญญาณนะฮะแรงๆนะฮะ เสาสัญญาณแรงสูงนะฮะ สาย 3 เมตรนะฮะ ที่ตั้งไว้บนหลังคารถได้นะฮะ เป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กนี่เลย ตั้งไว้บนหลังคารถนะฮะ วางปุ๊บไม่ปลิว นี่นะฮะ นี่เลยนะฮะ ดูดมาก ดูดดีมากนะฮะตัวจบนะฮะของตัวรับสัญญาณบลูทูธ 5.0 นะ เสียงดีไร้สัญญาณรบกวนนะครับผม นี่ หลังจากที่ใส่เสายาวเรียบร้อยนะฮะ ก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะฮะบลูทูธสามารถเก็บไว้ในเก๊ะนะครับ ในเก๊ะหรือในที่เก็บของของเราในรถได้แล้วก็ปิดนะฮะ ก็หมดปัญหานะฮะ เก็บของใส่ไว้ในเก๊ะได้นะฮะ แล้วก็เสาก็ขึ้นไว้บนหลังคานะฮะ แล้วก็ไปฟังเพลงอยู่ท้ายรถรับสัญญาณกันยาวๆนะ100 เมตรนะครับ อยู่แล้วนะฮะตัวนี้เดี๋ยวไปชมระยะของเสากันนะฮะครับนี่เลยครับบลูทูธ 5.0 นะฮะ Modify นะฮะ เป็น power bank ในตัวสามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือแล้วก็ชาร์จแบตอื่นๆได้นะฮะ ใช้งานแบบไร้สัญญาณรบกวนนะฮะถ้าเกิดมีไร้สัญญาณรบกวนนี่ก็เสียงระบบจะมีแต่เสียงเพลงเข้าไปนะฮะ จะเสียงเงียบดูดีมากนะฮะ มาพร้อมกับเสาสัญญาณนะฮะแรงๆนะฮะ เสาสัญญาณแรงสูงนะฮะ สาย 3 เมตรนะฮะ ที่ตั้งไว้บนหลังคารถได้นะฮะ เป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กนี่เลย ตั้งไว้บนหลังคารถนะฮะ วางปุ๊บไม่ปลิว นี่นะฮะ นี่เลยนะฮะ ดูดมาก ดูดดีมากนะฮะตัวจบนะฮะของตัวรับสัญญาณบลูทูธ 5.0 นะ เสียงดีไร้สัญญาณรบกวนนะครับผม นี่ หลังจากที่ใส่เสายาวเรียบร้อยนะฮะ ก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะฮะบลูทูธสามารถเก็บไว้ในเก๊ะนะครับ ในเก๊ะหรือในที่เก็บของของเราในรถได้แล้วก็ปิดนะฮะ ก็หมดปัญหานะฮะ เก็บของใส่ไว้ในเก๊ะได้นะฮะ แล้วก็เสาก็ขึ้นไว้บนหลังคานะฮะ แล้วก็ไปฟังเพลงอยู่ท้ายรถรับสัญญาณกันยาวๆนะ100 เมตรนะครับ อยู่แล้วนะฮะตัวนี้เดี๋ยวไปชมระยะของเสากันนะฮะ ครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้จะมาเทสสัญญาณนะฮะกับมือถือตัวนี้นะฮะที่เชื่อมต่อกับเจ้าบลูทูธ 5.0 นะฮะว่าจะระยะไกลแค่ไหนนะครับ เปิดผ่านตัวนี้เลยนะครับ อาจจะมืดอาจจะแดดหน่อยนะอันนี้มีปิดเสียงนะ นี่เปิดเสียง ปิดเสียงเปิดเสียง นะครับเดี๋ยวจะดูระยะนะฮะตอนนี้ตั้งเสาไว้บนหลังคาแล้วนะฮะเสายาวนะ ว่าเสาเขาจะแรงไกลแค่ไหน นะ นี่เลยนะฮะ จะลองถอยไปยาวๆไกลๆนะครับ ไม่รู้เสียงเขาจะขาดหรือเปล่า ไกลแน่นอนนะระยะนี้ก็ 40-50 เมตรนะฮะระยะนี้ ยังไปได้อีกนะ จะถอยมาเรื่อยๆนะครับผมว่าเสายาวของเรา ที่ตั้งไว้บนหลังคารถเนี่ย
สวยเคยยีใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติด ส่งก็ใส่เขินเขินบ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติด กับบ่ได้พีดกับบุญได้ใด สวดทรง องค์เอวเบ้ยอลังงานสร้างคักอีเลียสนองวาสนาของไอ้แน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้สิได้บายสี สู่ขวัญรับนาง หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดอย่ายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย